ได้แค่เป็นห่วง นั่งมองเธออยู่ เขาไม่ใยดีก็รู้ ได้แต่ทำแทนเธอ จะพูดจะปลอบ ไร้ค่าเสมอ ถึงพูดว่าฉันหาเธอ คงไม่ช่วยอะไร อยากบอกอยากถามตรงๆ ก็กลัวเธอคงรำคาญ เลยนั่งเงียบๆอยู่อย่างนี้ อาจคิดถึงเธอทุกวัน ทั้งที่อยู่ข้างเธอ อาจเห็นทุกทีที่เธอคอยมองเขา อยากพูดว่ารักสักคำ ก็คงจะแสนเบา เธอเห็นเราเป็นแค่เด็กวุ่นวาย เธอเรื่องของเธอ ไม่เข้าใจหรอก เขาทิ้งเธอไปไม่พอ รอแต่เขาทำไม แล้วเรื่องของเรา เข้าใจบ้างไหม เธอทำให้ท้อเท่าไร ทำไมค่าแค่เธอ อยากบอกอยากถามตรงๆ ก็กลัวเธอคงรำคาญ เลยนั่งเงียบๆอยู่อย่างนี้ แอบคิดถึงเธอทุกวัน ทั้งที่อยู่ข้างเธอ แอบเห็นทุกทีที่เธอคอยมองเขา อยากพูดว่ารักสักคำ ก็คงจะแสนเบา เธอเห็นเราเป็นแค่เด็กวุ่นวาย เธอคงไม่รู้ว่าเธอแกล้งทำเป็นไม่รู้ บอกให้ฉันรู้สักคำได้ไหม แค่เธอไม่มองข้ามกัน มองตาก็คงเข้าใจ เลยมองผ่านไปอย่างนี้ แอบคิดถึงเธอทุกวัน ทั้งที่อยู่ข้างเธอ แอบเห็นทุกทีที่เธอคอยมองเขา อยากพูดว่ารักสักคำ ก็คงจะแสนเบา เธอเห็นเราเป็นแค่เด็กวุ่นวาย พร้อมกัน ถึงเธอทุกวันทุกวัน ทั้งที่อยู่ข้างเธอ อาจเป็นทุกทีที่เธอคอยมองเขาอยากพูดเร็วๆสักคำพบกันก็คงจะแสนเบา เธอเห็นโลกเป็นแค่เด็กวุ่นวาย